สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเพลงจะมารีวิวรถ บิ๊กฟุต
รถบิ๊กฟุต
รุ่นอะไรนะ เก้าหนึ่งสองห้า
เก้าหนึ่งสองห้า
สเกลหนึ่งต่อสิบ
เก้าหนึ่งต่อสิบ
เรามาดูกันเลยนะครับอ้าว แกะเลยเพลง
เรามาดูเป็นภาษาไซโอ พ่ออยู่เรื่อง
โอเค
หนึ่งเพลงเล่นได้รอก่อนลูก
มันปรับได้ปรับของเราได้
เบาเบาเบาใครดิฟเอ้ยดิฟเว้ยเออมินดิฟนี่หว่า
ดิบดิบดิบ
ยกล้อน่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพลงปล่อยเพลงปล่อย
เราตลกเราตลก ตาสีแดงอ่ะ
ระวังเบาเบาหยุดก่อนหยุดก่อนเด็กๆหยุดก่อนนะเด็กหยุดก่อนนะ อืม หงายท้อง
พอพอพอแต่ลวกมันจะ เรียกว่าระบบโล
ว่าเขาใส่แบบแบบนี้ยังอ่ะ
ไปแล้วเนี่ยสามเดือนเลยยกล้อให้ดูเลย นี่ก็จะแบบอุ้ยก็จะแบบเบาสุดนะ
พ่อครับ
ลองอะไรสุดเลยยกล้อเลยป่ะยกล้อไหม ถอยหน้าถอยหลัง
พ่อเขา
แรงจัดกระเลขเลยนะ แรงเกินเลย โอ้โหสอบหมดแล้ว
มันขูดอ่ะ
โอ้ยร้อนแล้ว อยากเห็นไหมยกล้อไงอยากดูไหมทำเป็นเปล่า ถอยหลังแล้วกดเลยหน้าอย่างนี้ ถอยหลังแล้วกดเลยหน้าเร็วๆถอยหลังเร็วๆแล้วกด ไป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  เดี๋ยวถอยหลังขึ้นแล้วก็กดปึ๊บ
อืม ถลอกหมด
เพลงเล่นอ้าว แล้วก็จะพังแล้วพังเลยทีเดียวลูก
กำลังกำลังดังใช่ไหม
ไม่เอาลอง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 ก่อนครับ แล้วปุ๊บเสร็จแล้วกดเลยหน้ากดเลยหน้าเร็ว กดกดเร็ว
ไม่ไปไหนอ่ะ โคตรเจ๋ง
โคตรจริง
โคตรเจ๋งอะไร
เออมันจะหลอกแล้ว
อ้าว
แม่ครับพ่อครับไปห้องมันบอกพ่อโอ้
กดเต็มมันกระชากไงท้องเลย เอา
ไหนฮะ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวพ่อกลับรถให้เอานี้เอาเพลงเป็นเรื่องแบบธรรมดาพอให้เราชายลองเล่นให้ชายลองเล่นสิ ลองก็ลองกด